นู่นนู่นนู่นเลยนู่นเลย
อ่ะพี่ยะพร้อมแล้วครับ
ครับผม นี่ครับ ตามหามาเอ่อมีเฉพาะทางใต้เท่านั้นก็คือปลาไหลเผือก หรือว่าเขาเรียกว่าตรึงบาดาลรากเขาจะมีอยู่รากเดียว แล้วก็จะยาวมาก เป็นสรรพคุณทางยา เอ่อมีงานวิจัยประมาณพันกว่างานวิจัย
โอ้
สามารถที่จะต้าน เอช ไอ วี ได้นะ
นี่นี่คือ
โอ
ก้านข้องเขาก็จะเป็น
นี่เป็นเหตุผล
ต้นต้นขนาดนี้เหรอพี่
อ่าอันนี้ยังไม่
ลำแค่นี้เองนะ
อ๋อลากดองอย่างนี้พี่
โตยังไม่โตอันนี้ยังไม่โต
ยังไม่โตครับ
โคตรขมอ่ะ
อันนู้นก็ด้วยนู้นก็ด้วยลงถ่ายอันนู้นอืม นู้นก็ด้วยข้างหลังข้างหลัง
อ๋อข้างหลังนี่ใบนี่อ๋อนี่คือใบ
อ่า
ต้นปลาไหลเผือกเหมือนกัน
อ่าก้านเขาออกสีม่วงๆนิดๆคล้ายๆใบมะยม
อืมครับ อืมจริงด้วยคล้ายใบมะยมนะเทียบเทียบกับขนาด
อ่า
นี่นะฮะ
คือดองแล้วอ่ะไม่เมาพี่เพราะไม่กล้ากินมันขม
มันขมมากๆผมอ้วกแตก
ผมมากมาก
กินยังไงก็ไม่เมาเพราะไม่กล้ากินมันขม
เพราะนั้นเวลารับประทานยาพวกสมุนไพรให้ประมาณสักเจ็ดวันแล้วก็พัก
อืม อ๋อให้กินหนึ่งครั้งแล้วพักเจ็ดวัน
ไม่ไม่ไม่กินต่อเนื่องกันประมาณเจ็ดวันแล้วก็พัก
พักยาวไหมพี่
พักไปประมาณอาทิตย์เว้นอาทิตย์อาทิตย์เว้นอาทิตย์บางทีก็กินเดือนหนึ่งแล้วก็พัก
อ๋อ แล้วเวลากินมันต้องมีแบบหลักการกินคู่กับอะไรไหมพี่หรือ
โอ้ก็ก็จะเข้ายา
หรือห้ามกินกับอะไรปะ
ยากับอย่างอื่นด้วยทุกวันนี้เขาผลิตเป็นแคปซูลแล้วลองไปหาทางเน็ตดูอะไรกัน
อ่าฮะ ไหลเผือกมีเหรอ
มีครับ
แคปซูล เป็นเงินเป็นทองไปเลยเนาะ
เป็นแคปซูล ครับ
นี่มันบำรุงอะไรอะคะ
อืม
คือจะปรับ
ด้านเอช ไอ วี ที่ผมจับได้อยู่ประโยคเดียว
ตัด อ่า อ่ามันมันสามารถที่จะปรับสมดุลของร่างกายเสริมภูมิต้านทานแล้วก็โรคหลายๆโรคก็
อ๋อเสริมภูมิต้านทาน
มันมีงานกว่าพันงานวิจัยต้องไป search ทางอินเทอร์เน็ตดูเพราะว่าเราไม่แม่นเรื่องข้อมูลตรงนี้
เอช ไอ วี ก็โอเคแล้ว